สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อรอต่อหรือพอแค่นี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ ว่าแบบอยู่ในจุดที่เรามีคำถามและหรือว่าตั้งคำถามอยู่ว่าเราจะเอายังไง หรืออยู่ในจุดที่เราสับสนกับความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันมัวมัวหมองหมองนะคะ มันแบบไม่ชัดเจนสักทีหรือเรารู้สึกว่า เราเริ่มที่จะ อยากรู้ direction ของเราว่าเราจะไปทางไหนนะคะไพ่ก็มีทั้งหมด4กองนะคะ กองที่1สีชมพู กองที่2สีเหลือง กองที่3สีน้ำเงิน กองที่4สีเขียวนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าคนคนนั้นแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ และขอให้ไพ่ตอบคุณเลือกไพ่กองที่สะดุดใจคุณมากที่สุดไม่ต้องไปสนใจสีนะคะ ว่ามันจะเป็นสีอะไรสนใจ กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ เพียง1กองเท่านั้น โอเค การทำนายก็เหมือนเดิมนะคะ มันเป็นการทำนายโดยรวม ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน ทั้งนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเฉลยไพ่กองที่1กันเลยนะคะ โอเค สำหรับไพ่กองที่1นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของคนเลือกไพ่กองที่1นะ The World นะคะ 6 ดาบ 10 ดาบนะคะแล้วก็7ดาบนะ ความสัมพันธ์ที่ มันมีความรู้สึกเหมือนมันจบแล้วนะคะ เหมือนจะจบแล้วเหมือนเราเดินออกมาแล้วข้างหนึ่งขาเราก้าวออกมาแล้วข้างหนึ่งจากความสัมพันธ์นะคะ หรืออาจจะเป็นในฝั่งของตัวเขา แต่ใจเรายังมองมาที่เขาอยู่ ใจเราก็ยังเหมือนยังลังเล เจ็บไหมเจ็บ เสียใจไหมเสียใจ ทุกข์ไหมทุกข์ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็มีความคิดถึง มันก็ยังมีความโหยหากับความสัมพันธ์นี้หรือกับตัวเขาอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ขอขยับ ทีนี้เรามาดูซิ ว่าถ้าคุณรอต่อเนี่ย ผลจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าคุณ รอดูสถานการณ์ รอ ความสัมพันธ์นี้ต่อจะยังไง เดี๋ยวลืมบอกนะคะว่า สำหรับคนที่รอคนเก่าก็สามารถดูได้นะคะ โอเค รอต่อไปจะเป็นยังไงนะ The Star นะคะ Page of Pentacles 9 ถ้วย 10 ไม้เท้านะ ผลที่ได้มันมีแต่ความอึดอัด มันมีแต่ความรู้สึกที่เราจะต้องปลง รอแบบปลง คือเขาอะไม่ได้สนใจเราเลยอะ3เหรียญนะคะ ดูสิเขาสนใจคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณ 9เหรียญนะ เขาสนใจแต่ตัวเองนะ ถามว่าเขาแคร์ไหม ก็ยังมีอาการแคร์อยู่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะดีขึ้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจไปแล้วนะ อาจจะไม่เหมือนเดิม ถามว่ามีความรักอยู่ไหมก็มี มันมีความรู้สึกที่ดีอยู่ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปแล้วถ้าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ล่ะ ถ้าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไง สี่ถ้วย Queen of Wands นะคะ 5ไม้เท้านะ ก็วุ่นวายนิดนึงนะ วุ่นวายด้วยความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเราเองนั่นแหละนะคะ ที่มันสับสนที่มันอาจจะไม่ได้ ราบรื่นเท่าไหร่ เมื่อใจเราไม่ได้อยากออกมาด้วยแหละ เอาจริงๆ ทั้ง 100% น่ะนะคะ เนี่ย ยังคิดถึงความสัมพันธ์อยู่เลย แล้วก็ยังเกาะติดหนึบอยู่กับความรู้สึกที่เรามีต่อเขาอยู่เลย ทีนี้แล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 3เหรียญอีกแล้ว Queen of Pentacles Judgment นะคะ เขาอยากจะปล่อยเราไปนะ ให้เราได้มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า ให้เจอกับสิ่งที่ดีจะดีที่สุดนะคะ สิ่งที่ดีกว่าเขา ถามว่ายังคุยกับเขาได้ไหม ก็คุยได้ในสถานะของเพื่อน หรือว่า คนคนหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบเหมือนเดิม ไม่ใช่ความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะคะ เพราะเขาอยาก let it go อยากปล่อยคุณไป อยากให้คุณได้เจอกับสิ่งที่ดีกว่าเขานะคะ โอเค แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ถ้าคุณเลือกเดินออกมาแล้วนะคะ คุณจะได้เจอคนใหม่หรือเปล่า 8ไม้เท้านะคะ 10เหรียญ Judgment จะได้เจอกับคนจากที่ทำงานนะคะ เป็นชาวธาตุไฟหรือเป็นชาวธาตุลมนะ หรือจะเป็นชาวตุลก็ได้นะคะ ไฟก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะกุมเมถุนตุลนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนใหม่ ที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของคุณ ที่มันเจ็บไปด้วย10ดาบที่ขึ้นมาตรงนี้นะ 10ดาบขึ้นมา2ใบ จาก2สำรับนะคะ มันจะเยียวยาคุณให้รู้สึกดีขึ้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร ดูไพ่ความรักสิ Safe for you to love นะคะ Chemistry Flirt นะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่จริงจังมากนะคะ มันยังมีความรู้สึกที่ยังมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่ ยังมีเคมีที่เข้ากัน ยังมีความรู้สึกผูกพันนะคะ ผูกพัน ความรัก ความ ห่วงใยกันอยู่ แต่ว่าสำหรับความสัมพันธ์ที่จะจริงจังในอนาคตมันไม่ได้จริงจังอะ มันยังคงแบบ ไปเรื่อยๆมากกว่านะคะ แล้วก็ยังมีลักษณะของการเฟลิร์ตกับคนอื่นอยู่บ้างด้วยซ้ำนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนกองแรกนะคะ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปกองที่2สีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะเป็นยังไง 7ไม้เท้านะคะ สถานการณ์ ของคนสีเหลือง Nine of Wands High Priestess แล้วก็ Lovers นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยคำถาม แล้วก็มีอุปสรรค มีกำแพงจากคนรักนะคะ ถามว่ารักกันอยู่ไหม ก็ยังรักกันอยู่ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ แล้วก็มีคำถาม มีความลับหรือมีอะไรบางอย่าง มีความรู้สึกอะไรบางอย่างข้างในที่มันกระอักกระอ่วนอยู่ในใจ มันหน่วงหน่วงอยู่ข้างในนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดู ว่าถ้าคุณรอความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนี่ย มันจะชัดเจนขึ้นไหม มันจะเคลียร์ขึ้นไหม มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ขอดูซิ กองที่2จะเคลียร์ขึ้นไหม ความสัมพันธ์ Queen of Pentacles ไพ่เดทนะคะ 2เหรียญนะ 3ไม้เท้า 3ถ้วยนะคะ Empress นะ มันจะไม่ชัดเจน เนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของบุคคลที่3 หรือมีเรื่องของคน เรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีเรื่องของตัวเลือกใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง 4ถ้วยนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ 4ถ้วย 9เหรียญ เขาเบื่อหน่าย เขาอยากปลด <coughs> เขาอยากปลดปล่อย เขารู้สึกอึดอัด ไม่รู้เขาคุยกับคุณหรือเขาคบกับคุณ เขารู้สึกอึดอัดอะ เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกจำกัดกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่รอต่อแล้วมีแต่จะเสียเวลาคุณมากกว่านะคะ เพราะว่าอาจจะ สุดท้ายแล้วอ่ะ อาจจะต้องเป็นจุดที่จะต้อง เดินออกไปจากความสัมพันธ์ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างแยกย้ายนะคะ เพราะเขาเบื่อกับ หลายๆอย่างในความสัมพันธ์เลย อย่างที่บอกค่ะ ความอึดอัด อะไรที่มันเดิมๆ อะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆ อะไรที่มันแบบ ทำให้เขารู้สึกว่ามันปวดหัวของเขานะคะ เขาไม่มีความสุข เขาไม่แฮปปี้ ขอดู อีกสักนิดนึง ถ้าคุณออกไปจากความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ จะเป็นยังไง เนี่ย 8ถ้วย ไพ่เดท ก็คือจบนะคะ ก็คือจบ แต่เจ็บ เจ็บมาก แต่ต้องทน ต้องอดทนให้ได้ เพราะว่าไปต่อก็จบไม่ต่างกันนะคะ มันแค่ยื้อเวลาหรือยืดเวลาออกไปเท่านั้นเองนะคะ เหมือนคนสองคนอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันนะคะ The Sun แต่คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆนะ คุณจะได้ move on คุณจะได้เจอสิ่งใหม่นะคะ คนใหม่ที่จะเข้ามารักคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ ถึงแม้จะทำให้คุณรู้สึกสับสนบ้าง หรือว่ารู้สึกว่าคนคนนี้เด่นมากคือชาวต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติคือเด่นมากๆเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ รักเพศเดียวกันก็เด่นเหมือนกันนะคะ ก็จะได้คนใหม่ที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ดีต่อกันนะ แต่ว่าต้องผ่านช่วงเวลาที่มันยากเข็นไปสักนิดนึงนะคะ มันยากเย็นแสนเข็ญไปสักนิดนึง เกี่ยวกับความรู้สึกที่ แบบว่าต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินที่เราเคยคุยกัน เรารู้สึกดีต่อกันเนี่ย มันคือความผูกพัน เมื่อมันขาดไปแล้วเราเหมือนเราขาด สิ่งสำคัญบางอย่างไปนะคะ สมองมันก็ไปจดจำตรงนั้น มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า <coughs> เหมือนยิ่ง เจ็บ ยิ่งเจ็บปวดกับแผลตรงนั้นไปนะคะ โอเค ต่อไปไพ่ความรักจะบอกอะไรนะคะ ไพ่ความรัก Calling in your soulmate นะคะ separation สำหรับความสัมพันธ์นี้ต่อให้มีความผูกพัน หรือไม่เคมีใดๆตรงกันหรือเข้มข้นแค่ไหนสุดท้ายก็ต้อง separation ค่ะ ต้องแยกจากกันอยู่ดี Calling in your soulmate หมายถึงว่าตัวคุณเนี่ย นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอ soulmate ของคุณหรือเนื้อคู่หรือ twin flame ของคุณเนี่ยนะคะ จากการอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุณนะคะ นับถือนะคะ หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยในเรื่องราวของความรักนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอหลังจากที่ได้ ห่างหายจากคนคนนี้ไปนะคะ คุณจะได้เจอคนใหม่เนี่ยนะคะ เป็นบุคคลจากอดีตชาติของคุณ หรือเป็นคนที่เคยรักกันในอดีตต่างๆนะคะ จะเป็นอดีตที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่แล้วก็ตามนะคะ จะเข้ามาเติมเต็มคุณให้คุณรู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ <coughs> ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปไพ่กองที่3สีน้ำเงินนะคะ สถานการณ์ของคนที่เลือกไพ่กองที่3เป็นยังไง ไพ่เดทนะคะ 5ถ้วยWheel of Fortune แล้วก็7เหรียญนะคะ เรื่องของสถานการณ์เนี่ยเหมือนจะมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วก็ <coughs> มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการได้กลับมาคุยกัน แต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความสับสนนะคะ แล้วรู้สึกว่าการให้โอกาสครั้งนี้ก็ยังดูอยู่ดูพฤติกรรมอยู่ แต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าเราจะลงใจให้กับเขาอีกรอบไหม หรือเขาจะลงใจให้เราอีกรอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไพ่สามารถที่จะสลับสถานการณ์ระหว่างตัวคุณกับตัวเขาได้นะคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นจุดที่เหมือนจบไปแล้วเริ่มใหม่ แต่เริ่มใหม่แบบไม่ชัวร์ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดี มันจะมั่นคงหรือมันจะไม่มั่นคงนะคะ มันจะมีจุดหมาย มันจะมีปลายทางให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า ดังนั้นก็เลยต้องมาดูกันต่อว่าถ้ารอความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไง ถ้ารอต่อจะเป็นยังไง Page of Wands นะคะ 4ถ้วย มันไม่ได้อะ เพราะว่านะคะ ตัวเขานะ ถ้าหมายถึงตัวเขานะ คือความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม 1 คือไม่เหมือนเดิม 2 คือเหมือนเขามีตัวเลือกใหม่ 3 คือเขากำลังดูอยู่กับอะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่าเขาโฟกัสไปที่ตัวเขาเอง ความสุขที่ตัวเขาเองมากกว่า คือฝั่งคุณต้องเป็นฝ่ายยอมเขา ต้องเป็นฝ่ายที่เสียสละตัวตนของตัวเอง เพื่อที่จะเอาใจเขาอะไรต่างๆนานา แต่เอาใจเขายังไง เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกใจสักทีหนึ่งอะ เหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่าง มันไม่เหมือนเดิม อย่างที่บอกคือสำหรับเขาคือมันไม่เหมือนเดิมนะคะ 9เหรียญ ดูซิ ขอเพิ่มเติมหน่อย โอ้ 2ดาบนะคะ Judgment 4ดาบ 9 Hermit นะคะ คือรอต่อไปเนี่ย มันจะมีแต่คำถาม คำถาม แล้วก็ความเหงา ความเงียบจากตัวเขานะคะ มันไม่มี movement มันไม่มีเส้นกราฟ มันไม่ขึ้นเลย มันเป็นเส้นดิ่ง เส้นแบบเส้นตรงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์แล้วแหละนะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง Lovers 10 เหรียญ เขาก็รู้สึกดีนะ ที่มีคนมาคอยเอาใจใส่เขานะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ รักไหมมันเป็นความรักชั่วคราว มันเป็นความรักแบบ <coughs> หวือหวาเป็นความรักแบบ เอาใจฉันอะไรอย่างเงี้ยเอาใจฉันตามใจฉันฉันต้องเป็นฝ่ายวินนะคะเป็นฝ่ายชนะในความสัมพันธ์นี้ต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาที่จะเลือกที่จะเป็น5ดาบแล้วก็5ถ้วยตรงนี้นะคะคือมันอาจจะไปกันได้ไม่สุดทางไม่ถึงปลายทางตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีปัญหาเข้ามาอีกนะคะในฝั่งเขาเขารู้สึกว่าเขามองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่นะทีนี้ถ้าคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ถ้าคุณเลือกที่จะออกไปนะคะไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วไม่รอแบบไม่รอดูอะไรแล้วนะจะเป็นยังไง10ดาบนะคะ เขาเองก็เจ็บนะเพราะเขาเหมือนสูญเสียคนที่จะดูแลคนที่จะตามใจเขาต่างๆนานานะคะแต่สุดท้ายก็คือ จะมีการบล็อกจะมีการเงียบหายไปจากกันแล้วมันจะเกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดคิดนะคะเป็นการเดินแบบอยู่ดีๆตัดสินใจเลยเดินออกมาเลยบล็อกเลยนะคะจบ <coughs> จะไม่มีการคิดยาวคิดเยอะคิดแยะอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะเป็นชาวธาตุลมนะคะเด่นมากๆเลยแต่ว่าเข้ามาเนี่ยไม่ได้เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บไปแบบรวดเร็ว คบเลยนู่นนี่นั่นไม่ใช่แต่จะไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะธาตุลมเนี่ยที่เด่นๆก็จะเป็นกุมเมถุนตุลนะคะ ยังไงต่อมีไฟเข้ามาด้วย9เหรียญแต่คุณก็อย่าลืมที่จะให้ กำลังใจตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะถ้ามีคนใหม่เข้ามาเนาะ เพราะว่าเพิ่งผ่านแผลมา ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปถูกแล้วนะคะเดวิล จะมีคนเข้ามามากกว่า1คนหรือมีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่จะมีเจ้าของด้วยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุดนะคะ หรืออาจจะวนเวียนอยู่กับคนที่เพิ่งเลิกลากันนะคะคือคนคนนี้แหละคนที่เป็น อยู่ในสถานการณ์ตรงเนี้ยนะคะที่เดินออกมาเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะมาง้อเราให้กลับเข้าไปแต่ว่าถ้าพอกลับเข้าไปแล้วมันก็วนลูปแบบเดิมนะคะคุณก็จะต้องเข้าไปเป็นคนที่เป็นคนรับใช้เขาอะก็คือต้องเอาใจเขานะคะ <coughs> ตามใจเขาต่างๆนานา มันก็จะเหมือนเดิมอีกอยู่ดีนะคะต่อไปค่ะไพ่ความรักจะบอกอะไรนะคะ ไพ่ความรักจะบอกอะไรกับคนกองที่3สีน้ำเงิน Give your relationship a chance chemistry นะคะ Life past life relationship นะความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าจะตัดขาดอ่ะ มันตัดขาดไม่ง่ายเพราะเดี๋ยวมันจะวนกลับมาอีก คืออย่างที่บอกว่า ถ้าตัดใช่ไหม คืออยู่ดีๆก็ตัดสินใจตัดเลยบล็อกเลย แต่ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาจะวนกลับมาอีก เพราะว่าเขาเป็นเหมือนคู่กรรม นะคะ คู่กรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรเป็นลักษณะนั้นนะคะ เดี๋ยวจะวนกลับเข้ามาอีก เลิกแล้ววนกลับมาเห็นไหม จากไพ่เลิกกันแล้วแล้วก็วนกลับมาอีก แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัวร์แล้วก็ไม่มั่นคงเลย แล้วเดี๋ยวก็เลิกกันอีก แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาอีก มันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยต้องทำใจนิดนึงว่า หมดบุญหมดกรรมหมดบุญเมื่อไหร่ก็คือหลุดจากกันเมื่อนั้น แต่ถ้าคุณใจแข็งและสตรองมากพอ คุณก็ ตัดโอกาสตรงนั้นออกไปนะคะ แล้วดึงตัวเองออกมาจากจุดนั้นนะคะทำบุญอโหสิกรรมให้กันไปซะจบนะคะ โอเคสำหรับกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ กองที่ 4 สีเขียวนะคะ สีเขียว มาดูซิว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง Hangman 6 ถ้วยนะคะ Nine of Pentacles แล้วก็ Judgment จากสถานการณ์นะ น่าจะเป็น คนเก่าวนกลับมานะคะ วนกลับมาได้คืนดีคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าอยู่ในจุดที่ความสัมพันธ์ยังไม่มีการคืบหน้าเลยนะ ค่อนข้างที่จะเงียบนิ่ง นิ่งเลยทำให้คุณรู้สึกว่าตกลงว่ากลับมาเนี่ย กลับมาจริงจัง กลับมาแค่คุย กลับมาแค่กลับมาเฉยๆ หรือกลับมาแค่ say hi hello สวัสดีแค่นั้นแล้วก็ไปหรือยังไง หรือบางคนเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่คบกันอยู่นะคะ แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคุยดีกัน แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ดูนิ่งมากๆเลย ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขานั้นคิดยังไงกับเรา แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมั่นคงไหม มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ คือกลับมาก็ คือแบบ เหวอเหวอนิดนึงอะนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูซิว่า ถ้าเรา ให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ต่อไป หรือเขาให้โอกาสเรากับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ การกลับมาครั้งนี้ การรอครั้งเนี้ย จะรอต่อไปเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะ กองที่ 4 รอความสัมพันธ์ รอคนรักต่อไปจะเป็นยังไง 5 เหรียญ Queen of Pentacles 9 เหรียญนี้ขึ้นมาบ่อยบ่อยบ่อยมากนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว การกลับมาการง้อ การคืนดี การคุย ตัวเขาอะให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไป จนไม่ได้ใส่ใจในฝั่งของเราเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ใจตัวเราเลย ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แบบเต็มที่ กับฝั่งเราเลยนะคะ สุดท้ายก็ต้องปล่อย แต่ถามว่าคุยต่อได้ไหม คุยต่อได้ นะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเลิกลากันอีกนะคะ แล้วก็มีกำแพงต่อกันอีก แต่ก็จะวนกลับมาอีก ก็คือตัดกันไม่ขาดนะคะ ยังตัดกันไม่ขาดเนาะ รอต่อ ตัวเขาอะขอดูความรู้สึกของตัวเขาหน่อยสิ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจริงจังกับคุณหรือเปล่า10ถ้วย2ถ้วยเขาก็รักคุณนะ แต่ว่ายังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองเขาอะ ถามว่าเขารักไหม <coughs> เขารักคุณแต่ลึกๆข้างในเขายังสับสนกับตัวเองเขาอะจะไม่ได้แสดงออกมาแบบหวานหวานหรือว่าอ่อนโยนหรือว่า อบอุ่นให้กับคุณมากมายนักเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแข็งทื่อนะคะไม่ค่อยที่จะแบบมีโซนสวีทเท่าไหร่นานๆทีแต่ข้างในเขาก็รู้สึกดีกับเรานั่นแหละแต่แค่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าพฤติกรรมของเขาหรือการ reaction ของเขาออกมาเนี่ยอาจจะค่อนข้างนิ่งสักเท่านั้นเองนะคะแล้วข้างในลึกๆเขาก็ยังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะอาจจะยังไม่ได้ commitment กับเราเร็วๆนี้นะแล้วก็เขารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็โอเคแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้อง commitment หรอก หรือไม่จำเป็นที่จะต้อง แบบ คบกันแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าเขายังไม่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเลยนะคะ แล้วถ้าคุณไม่รอแล้วจะเป็นยังไง ขอเก็บก่อน ถ้าคุณไม่รอเขาแล้วจะเป็นยังไง ถ้าคุณไม่รอเขาแล้ว8ไม้เท้า High Priestess 8อาจจะได้มีเกณฑ์ได้คุยกันแต่คุยกันแล้วก็จะจบนะคะก็จะมีการบล็อกกันหรือมีในเรื่องของกำแพงเกิดขึ้น นะคะ เขาก็ยังไม่ได้บอกความรู้สึกลึกๆข้างในให้กับคุณได้รู้หรอกเพราะว่าเขามีอะไรบางอย่างที่เขาคิดอยู่นะคะเขามองว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะตัดใจจากความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ กับคนใหม่ๆหรือตัวคุณอาจจะได้เจอกับคนใหม่ นะคะ อาจจะได้เจอกับคนใหม่ที่เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ แล้วก็โอกาสทางความรักครั้งใหม่ด้วยเนาะ ขออีกสักนิดนึง Lovers The Moon The Fool ค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นจาก ความรู้สึกที่มันมัวหมองซึมเศร้าหรือว่าความรู้สึกที่มันไม่แน่นอนกับความสัมพันธ์หรืออะไรที่เรารู้สึกอย่างนึงแต่เราเห็นอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่จริง มันจะได้หลุดพ้นนะคะจะได้หลุดพ้นแล้วก็ได้เจอกับคนใหม่ที่โอเคมากกว่านั่นเองต่อไปค่ะ ไพ่ความรัก จะบอกอะไร Wedding Give your relationship a chance นะคะ ต่อให้ให้โอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะความรักหรือแรงดึงดูดหรือ chemistry หรือความผูกพันที่มีต่อกันระหว่างคุณกับเขาอะมันไม่พออะ มันยัง fade มันยังจืดจาง มันไม่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์มัน ไปยังจุดที่ commitment กันได้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันก็จะไปอยู่ในจุดเดิมอะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวเขายังสับสนกับความรู้สึกของตัวเขาเองเลย ถามว่ารักไหมรัก แต่ยังไม่ชัวร์กับความรู้สึกตัวเอง ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้อง commitment หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบชัดเจน นี่แหละ เพราะว่า ตรงนั้นอะมันแบบไม่พอไม่เพียงพออะ attraction แล้วก็ chemistry ต่างๆ มันไม่เพียงพอที่จะให้ relationship เนี้ยมันไปต่อได้นะคะ สุดท้ายแล้วก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไปหรืออยู่ในจุดที่ ถ้าคุณ happy กับการที่มีเขาอยู่ไม่ว่าสถานะใดคุณก็อยู่ต่อได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่โอเค ฉันไม่เอา ฉันต้องการที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ มันชัดเจน หนักแน่น มั่นคง เดินออกมาแล้วเจอคนใหม่ดีที่สุดนะคะ โอเคค่ะ คลิปก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ